สวัสดีค่ะ อยู่กับทัพพีตีหม้อนะคะ คลิปนี้เราจะพามาทำข้าวเหนียวทุเรียนนะคะ น่ากินไหมคะทุกคน ข้าวเหนียวข้าวเหนียวทุเรียนของเราไม่ต้องเอาทุเรียนไปกวนนะคะ ทำข้าวเหนียวมูนแล้วก็มาใส่ลงไปในตัวเนื้อพูของทุเรียนเลยค่ะ เนี่ยค่ะ น่ากินไหมเอ่ย เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยนะคะ
Okay. Yeah.
เรามาดูวัตถุดิบส่วนผสมนะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ อันดับแรกเลยนะคะ เป็นข้าวเหนียวค่ะ ข้าวเหนียวตัวนี้จะอยู่ที่ประมาณครึ่งกิโลกรัมนะคะ แช่น้ำเรียบร้อยประมาณได้ สี่ถึงห้า ชั่วโมงพร้อมนึ่งเรียบร้อยค่ะ ต่อไปก็เป็นน้ำกะทินะคะ หัวกะทิตรงนี้ ห้าร้อยมิลลิลิตร ค่ะ น้ำตาลทรายขาวค่ะ สองร้อยมิลลิลิตร ค่ะ แล้วก็มีทุเรียนค่ะ วันนี้มีทุเรียนสามพู ตามด้วยเกลือป่นค่ะ หนึ่งช้อนชา ถั่วเหลืองคั่วค่ะ หรือว่าถั่วเหลืองทอดค่ะ แล้วก็ใบเตยค่ะ สี่ใบนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกันเลยค่ะ เดี๋ยวเรามานึ่งข้าวเหนียวกันนะคะ ใช้ข้าวเหนียวที่เราแช่นะคะ ใส่ลงไปในขวดข้าวเลยค่ะ ระหว่างรอข้าวเหนียวสุกนะคะ เราก็จะมาทำน้ำกะทิมูนข้าวเหนียวรอได้เลยนะคะ ใส่กะทิลงไปเลยค่ะ ตามด้วยน้ำตาลทรายขาวนะคะ ตามด้วยเกลือป่นค่ะ ใบเตยค่ะ คนน้ำตาลทรายขาวเกลือป่นแล้วก็กะทิให้มันร้อนเข้ากันนะคะ ให้น้ำตาลละลายค่ะ ค่ะ ตอนนี้กะทิเราก็น้ำตาลได้ละลายไปแล้วนะคะ ละลายหมดแล้ว เกลือก็ละลายเรียบร้อย น่าจะได้ที่แล้วค่ะ ก็คือเราไม่ต้องให้กะทิเดือดนะคะ แค่ อ่า กะทิตรงนี้ให้มันอุ่นๆ แล้วก็เดือดขอบหม้อนิดนึงก็ถือว่าใช้ได้แล้วค่ะ ข้าวเหนียวพอเรานึ่งไปได้ประมาณ ห้านาทีค่ะ เดี๋ยวเรามากลับด้วยนะคะ พลิกจากข้างล่างขึ้นมาข้างบนค่ะ ข้าวเหนียวเราก็ได้ที่แล้วนะคะ เดี๋ยวเราเทข้าวเหนียวลงไปในภาชนะที่เราเตรียมไว้เลยนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็ใส่น้ำกะทิที่เราเคี่ยวไว้เมื่อกี้นะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ อืม หอม คนข้าวเหนียวเบาๆนะคะ คนให้มันเข้ากับน้ำกะทินะคะ
หลังจากนั้นนะคะปิดฝาทิ้งไว้นะคะ ปิดฝาทิ้งไว้ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะคะแล้วค่อยมากลับข้าวเหนียวอีกรอบหนึ่งค่ะ
ผ่านไป สิบห้า นาทีนะคะ เรามาเปิดดูค่ะ เรามาพลิกข้าวนะคะ คนข้าว คนเบาๆนะคะ
กลิ่นหอมมาก
เดี๋ยวปิดฝาทิ้งไว้อีกประมาณ ยี่สิบ นาทีนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาทานกับทุเรียนได้เลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้ก็ได้เวลาแล้วนะคะ ผ่านไปอีกประมาณ ยี่สิบ นาทีแล้วเรามาดูข้าวเหนียวกันค่ะ นี่ค่ะ ข้าวเหนียวมูนเราก็จะมีเม็ดที่แบบว่า สวยนะคะ แล้วก็เงา เนี่ยค่ะ มีความนุ่มนะคะ หอมหวานค่ะ เราจะ เนี่ยค่ะ นำข้าวเหนียวค่ะ ใส่ลงไปใน ตัวทุเรียนเลย เราจะยังไม่เอาเม็ดออกนะคะ ใส่เข้าไปได้เลย ค่ะ ต่อไป เราจะโรยนะคะ ถั่วค่ะ ใครไม่ชอบไม่ต้องโรยก็ได้นะคะ อืม เรียบร้อยค่ะ นี่นะคะ หรือว่าจะเราจะทานคู่กับน้ำกะทินะคะ เราใช้น้ำกะทิราดก่อนนะคะ ราดลงไปเลยค่ะ เยิ้มๆค่ะ ตามด้วยถั่วค่ะ เนี่ยค่ะทุกคน น่ากินไหมคะ มาค่ะ นี่นะคะ ปึ๊บ เนี่ยค่ะ ปึ๊บ
เป็นยังไงกันบ้างคะ ถ้าชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ และอย่าลืมกดติดตาม สั่นกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆของพวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ